คอลัมนิสต์ดังชี้ตัวแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเจ้าของไข้ทักษิณหลังได้ตำแหน่งใหญ่ข้ามขั้วในบริษัทพลังงานแบบผิดสังเกต คอลัมนิสต์ชื่อดังชี้เป้านายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอาจจะเป็นแพทย์เจ้าของไข้ทักษิณหลังได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่ข้ามขั้วแบบผิดสังเกต ยังคงเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะคะ แล้วก็ยังคงน่าติดตามแบบเกาะติดเลยนั่นก็คือประเด็นของชั้น สิบสี่ ค่ะ ซึ่งก็มีความคืบหน้าในทุกวันนะคะ แต่ว่าความคืบหน้านั้นก็เหมือนไม่ได้คืบไปไหนค่ะ เพราะว่าขณะนี้ก็ยังไม่เคยมีใครรู้นะคะว่าแพทย์เจ้าของไข้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคือใคร หรือแม้แต่เวชระเบียนก็ยังไม่มีใครเคยเห็นสักทีค่ะ จนเกิดการตั้งคำถามไปทั่วค่ะว่าทักษิณป่วยจริงหรือไม่ แต่ล่าสุดนะคะทางด้านของนายสุรวิทย์วีรวรรณคอลัมนิสต์ดังนะคะจากค่ายผู้จัดการค่ะ เขาได้ชี้เป้าแล้วก็ตั้งคำถามนะคะถึงแพทย์เจ้าของไข้ของทักษิณค่ะ พูดเอาไว้อย่างน่าสนใจมากนะคะ ผ่านสื่อผู้จัดการค่ะ บอกว่าคดีของนักโทษชายทักษิณที่มีผู้ร้องต่อปปช.กรณีพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจยาวนานถึง หก เดือนโดยไม่ติดคุกยังไม่มีทีท่าว่าจะไปถึงไหน แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะล่าช้าเหมือนกับคดีอื่นๆที่ถึงมือปปช.แถมในระหว่างที่กำลังรวบรวมหลักฐานกลับไม่ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลตำรวจในการขอข้อมูลรักษาตัวของทักษิณโดยอ้างว่าเป็นความลับของผู้ป่วยไม่สามารถเปิดเผยได้ ทั้งนี้นะคะพรบสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา เจ็ด ค่ะ ระบุว่าข้อมูลด้านสุขภาพของบุคคลเนี่ยเป็นความลับนะคะ ส่วนบุคคลผู้ใดจะนำไปเปิดเผยในการที่น่าจะทำให้บุคคลนั้นเสียหายไม่ได้ เว้นแต่การเปิดเผยนั้นก็ต้องเป็นไปตามความประสงค์ของบุคคลนั้นโดยตรง หรือว่ามีกฎหมายเฉพาะบัญญัติให้ต้องเปิดเผยแต่ไม่ว่ากรณีใดๆ ผู้ใดจะอาศัยอำนาจหรือว่าสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการหรือกฎหมายอื่นเพื่อขอเอกสารเกี่ยวกับข้อมูลด้านสุขภาพของบุคคลที่ไม่ใช่ของตนไม่ได้ค่ะ อ่านดีๆ มาตรา เจ็ด ก็พอจะมีช่องให้เปิดเผยที่บอกว่าหรือมีกฎหมายเฉพาะบัญญัติให้ต้องเปิดเผย เมื่อปปช.มีหน้าที่ที่จะต้องสอบสวนความประพฤติมิชอบของข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีช่องทางใดที่จะทำให้แพทย์ต้องเปิดเผยเวชระเบียนของคนไข้เพื่อสอบสวนว่ามีการใช้อำนาจอย่างฉ้อฉลหรือไม่บ้างเลยหรือใครจะมาขอเวชระเบียนทักษิณที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจทางแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็คือ พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุก็ยืนกรานอย่างเดียวว่าให้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นปปช.หรือแพทยสภาก็ตามวันนี้พลตำรวจโทโสพลรัตน์ยังได้รับการอวยยศเป็นกรรมการอิสระของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี บริษัทด้านพลังงานในเครือของปตท.ด้วยทั้งที่ตำแหน่งนี้ต้องมีความรู้ความสามารถด้านพลังงานที่เป็นธุรกิจหลักของบริษัทมาตรานี้กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือของโรงพยาบาลตำรวจในการป้องกันตัวเองจากความผิดอันอาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณเหนือนักโทษคนอื่นตามที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีความเห็นว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจกำหนดให้นายทักษิณพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่องโดยเรือนจำไม่ได้โต้แย้งจนกระทั่งนายทักษิณออกจากโรงพยาบาลเป็นการดำเนินการโดยอาศัยช่องว่างของกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์นอกเหนือกว่าสิทธิที่ควรจะได้รับถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคและเป็นการเลือกปฏิบัติอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนระบุค่ะว่าหากนายทักษิณป่วยจนอยู่ในระดับวิกฤตตามที่มีการชี้แจงจริงก็ต้องได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วก็พักในห้องสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินแต่นายทักษิณเนี่ยกลับพักในห้องพักพิเศษค่ะซึ่งปกติก็ควรมีไว้สำหรับผู้ป่วยที่พ้นจากภาวะวิกฤตและก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้วผมเคยเปิดเผยไปแล้วว่าสิ่งที่กรมราชทัณฑ์ใช้ในการส่งตัวทักษิณไปรักษานอกเรือนจำก็คือกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องหาไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ออกในสมัยของนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและเมื่อดูกฎกระทรวงข้อสองก็พบว่ามีหลักก็คือคุ้มครองคนที่อยู่ร่วมกันจำนวนมากคือมีโรคติดต่อนั่นเองหรือมีปัญหาทางสุขภาพจิตซึ่งกรณีของนายทักษิณตามอาการป่วยที่อ้างนั้นก็ไม่ได้เข้าข่ายจึงไม่สามารถจะนำกฎกระทรวงนี้มาใช้อ้างเพื่อส่งผลตัวนายทักษิณได้เมื่ออาการของนายทักษิณไม่ใช่โรคติดต่อหรือมีอาการป่วยทางจิตจึงใช้กฎกระทรวงฉบับนี้กับทักษิณไม่ได้แต่ไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้นักกรณีของทักษิณนั้นจริงๆแล้วก็ต้องใช้กฎหมายวิอาญามาตรา สองสี่หก คือต้องไปขออนุญาตจากศาลซะก่อน แล้วถามว่ามีใครเชื่อบ้างไหมล่ะว่าทักษิณป่วยจริงเชื่อว่าก็ไม่มีใครเชื่อเลยมีแต่คนเชื่อว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อไม่ให้ทักษิณไม่ต้องรับโทษในเรือนจำเช่นเดียวกับนักโทษคนอื่นๆวันนี้ ในวันที่ทักษิณออกจากคุกแล้วไม่ปรากฏให้เห็นเลยว่าทักษิณเป็นนักโทษที่อาจจะวิกฤตจนเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในคืนแรกที่ทักษิณเข้าเรือนจำแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจอย่างเร่งด่วนนั้นกรมราชทัณฑ์อ้างว่ามีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอกวัดความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยหากอยู่ใกล้มือหมอแล้วไม่ใช่อาการที่วิกฤตจนถึงแก่ชีวิตหรือต้องนอนรักษาตัวโรงพยาบาลถึงหกเดือนเลยแน่นอนแล้วว่าเพื่อหาเหตุให้ทักษิณเนี่ยได้รักษาอยู่ในโรงพยาบาลก็มีการอ้างว่ามีการผ่าตัดทักษิณสองครั้งซึ่งไม่ว่าจะผ่าตัดอะไรก็ไม่มีเหตุที่จะนอนอยู่ในโรงพยาบาลถึงหกเดือนเช่นเดียวกันแถมยังเป็นนักโทษที่ได้นอนพักในห้องพิเศษที่ได้ชื่อว่าเป็นห้องพักที่ดีที่สุดของโรงพยาบาลตำรวจด้วยแต่ถามว่าแม้จะมีคนร้องเรียนทักษิณร้องเอาผิดโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์แต่ทักษิณกลัวไหมประกาศพบว่าทักษิณไม่แสดงอาการหวาดกลัวออกมาให้เห็นเลยเขาแสดงให้เห็นเหมือนกับว่าใครจะเอาผิดเขาได้คนที่เป็นข้าราชการทั้งกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจก็เป็นข้าราชการที่ต้องขึ้นต่ออำนาจรัฐที่อยู่ในมือทักษิณไม่มีใครกล้าที่จะไปเป็นพยานเพื่อให้โทษกับทักษิณแน่เพราะเสี่ยงต่อชีวิตการรับราชการคดีนี้ก็เลยดูเหมือนว่าเป็นคดีที่ยากมากที่จะทำความจริงให้ปรากฏเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมแบบที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนว่ามาแม้สังคมทั้งสังคมจะจับตามองว่าปปช.จะสามารถทำความจริงเรื่องนี้ให้กระจ่างเพื่อให้เกิดความยุติธรรมได้ไหมหรือว่าไต่สวนความผิดไปแล้วก็ชี้ว่าไม่มีการเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณแต่ทักษิณมีอาการใกล้ตายระหว่างที่มีโทษจำคุกจริงก็ต้องทำให้สังคมเชื่อให้ได้ว่านี่ไม่ใช่ขบวนการต้มตุ๋นแหกตาประชาชนเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันและไม่ขัดแย้งกับสภาพของทักษิณตอนนี้ที่ไม่มีอาการอย่างที่ว่าเลยเมื่อพ้นโทษออกมาจากคุกแต่สำหรับผมเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้มันมีทางออกถ้าหากว่าปปช.ไม่มีกฎหมายหรือช่องทางที่จะเอาเวชระเบียนของทักษิณมาตรวจสอบได้ก็ให้ทางโรงพยาบาลตำรวจแจ้งมาสิครับว่าแพทย์ท่านไหนของโรงพยาบาลตำรวจที่เป็นเจ้าของไข้ทักษิณแม้ว่าทักษิณจะถูกอ้างว่ามีอาการป่วยอยู่หลายโรคก็แจ้งมาเลยว่าแต่ละอาการของทักษิณน่ะที่มีแพทย์เจ้าของไข้นั้นมีใครบ้างก็เรียกแพทย์เหล่านั้นออกมาสอบสวนเพราะนี่ไม่ใช่ความลับที่จะต้องปิดบังอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีแพทย์โรงพยาบาลตำรวจรายไหนรับว่าตัวเองเป็นเจ้าของไข้ทักษิณบ้างและถ้ามีแพทย์ท่านใดท่านหนึ่งรับก็ดูว่าแพทย์ท่านนั้นน่ะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางตรงกันกับโรคที่อ้างว่าทักษิณกำลังใกล้ตายบ้างไหมเช่นถ้าในแพทย์ใหญ่พลตำรวจโท โสพลรัตน์รับว่าตัวเองเป็นเจ้าของไข้ทักษิณแต่นายแพทย์ใหญ่ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านสมองก็ไม่ใช่โรคที่ทักษิณถูกอ้างถึงจึงไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงปปช.ใช้อำนาจสอบถามไปที่โรงพยาบาลตำรวจเลยครับใครคือแพทย์เจ้าของไข้ของทักษิณแล้วก็เรียกมาสอบเรื่องแบบนี้ปิดบังกันไม่ได้แล้วก็ไม่มีกฎหมายไหนคุ้มกันเอาไว้ซึ่งได้ข่าวมาเหมือนกันนะว่าตอนนี้ไม่มีแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของไข้ทักษิณนอกจากนี้ทางด้านของนายสุรวิทย์ค่ะก็ทิ้งท้ายเอาไว้อย่างเจ็บแสบเลยว่าชี้ช่องเอาไว้แบบนี้แต่ไม่รู้ว่าจะหวังพึ่งปปช.ได้ไหมในวันที่อำนาจของทักษิณกำลังล้นฟ้าอยู่ในขณะนี้ซึ่งน่าสนใจนะคะว่าพลตำรวจโทโสพลรัตน์นะคะนอกจากจะได้ตำแหน่งกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดแล้วในช่วงเดือนตุลาคมปี หกหก ก็ยังได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ